เคยสงสัยไหมว่า คำว่าอดทนของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ต้องใช้แลกกับอะไรถึงจะพอ ฉันตื่นก่อนตะวันเพื่อเข้าไร่ กลับบ้านมาดูแลทุกอย่างเพื่อให้เขาสบายใจ ยอมตรากตรำเพื่อหวังว่าสักวันเขาจะเห็นค่าในสิ่งที่ฉันทำ แต่ความจริงมันช่างเจ็บปวด เมื่อมารู้ว่าหยาดเหงื่อที่ฉันเสียไป กลับกลายเป็นเงินและสร้อยคอเงินล้ำค่าที่เขาลอบส่งไปให้ผู้หญิงคนใหม่ ความซื่อสัตย์ของฉันถูกตอบแทนด้วยการทรยศที่ไร้เสียง น้ำตามันตกในจนเกินจะคร่ำครวญ ฉันพอแล้วกับความรักที่ไม่มีค่าพอจะเหนี่ยวรั้งความภูมิใจของตัวเองไว้ได้ ฉันไม่ขอโวยวายหรืออ้อนวอนขอเศษใจจากใครอีก สร้อยคอเงินชิ้นสุดท้ายนี้ ฉันขอวางคืนไว้ตรงหน้า พร้อมความทรงจำที่ขาดสะบั้น ฉันเลือกเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปพร้อมกับผ้าปักเพียงผืนเดียวที่ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพราะนับจากนี้ คุณค่าของฉันไม่ได้อยู่ที่ใครเป็นคนให้ แต่มันอยู่ที่ฉันเลือกที่จะรักตัวเองให้เป็น แล้วชีวิตใหม่ของฉันจะสวยงามกว่าที่เคยเป็นมาแน่นอน